เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  มาครับผมเฮ้ยเมื่อกี้มี เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วครับผมมาสปอนเซอร์ให้เรานะครับผมนั่นก็คือ Galax นั่นเองครับผมใครที่เคยซื้อการ์ดจอเนี่ยก็น่าจะต้องรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะ Galax เขามีโปรโมชั่นจัดร่วมกับ Ragnarok นะครับผมเป็น Ragnarok X Galax นะครับผมโดยเมื่อเราซื้อการ์ดจอนะผมในวันที่ ยี่สิบ สิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะฮะเราจะสามารถเอา serial number ของการ์ดจอเนี่ยมาร่วมลุ้นของรางวัลได้นะผมซึ่งของรางวัลสูงสุดก็คือ หนึ่งล้าน point นั่นเองนี่เป็นไงล่ะโอ้โหแค่เห็นปริมาณก็ร้องกรี๊ดแล้วนะผมหนึ่งล้าน point นี่ใช้กันยันลูกบวชนะฮะนอกจากของรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งล้าน point แล้วนะผมของรางวัลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือปีกขาวนะครับผมแล้วก็ Bravery Bag นะฮะซึ่งทั้งสองอันนี้นะครับบอกเลยว่าเด็ดมากนะครับเพราะปีกขาวเนี่ยเป็นปีก Exclusive ครับผมนั่นหมายความว่าทั้งเซิร์ฟจะมีแค่สิบรางวัลเท่านั้นนะครับผมจะมีคนได้ปีกขาวแค่สิบอันตลอดไปนะครับผมส่วน Bravery Bag นะครับอันนี้ดีเหมือนกันนะผมเพราะไอเทมทั้งสองชิ้นนี้นะครับจะเป็นไอเทมโค้ดนะครับหมายความว่า มันยังไม่ได้ผูก ไอ ดี เราทันทีนะผมคือเมื่อเราได้ของรางวัลเนี่ยเราจะได้โค้ดมาแล้วโค้ดเนี่ยไปเติมนะผมเติมเนี่ยเราก็เลือกได้ใช่ไหมว่าเราจะเติมเองหรือเอาไปขายนะครับ ซึ่งมันดีมากๆครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้กระเป๋ามาก่อนตอนกิจกรรม closed beta พลาดไปอย่างเงี้ยถ้าใครจะซื้อการ์ดจอช่วงนี้นะผมก็นี่แหละครับผมจังหวะเหมาะแล้วนะผมอ่าแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือต้องเป็น GeForce นะครับ จี ที เอ็กซ์ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับผมรุ่นใดก็ได้นะผมขอแค่เป็นสองซีรีส์นี้นะครับผม จี ที เอ็กซ์ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบซีรีส์อื่นนี่ไม่ได้นะครับผมต้องสองซีรีส์นี้เท่านั้นนะฮะอ่าแล้วก็นอกจากนี้นะผมยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะผมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะฮะดังนั้นใครจะซื้อการ์ดจอนะผมช่วงนี้ต้องไม่พลาดนะครับของดีนะครับผมซื้อการ์ดจอแถมของในเกมด้วยนะฮะส่วนวิธีการใช้สิทธิ์เนี่ยมันต้องเอา serial กับใบเสร็จนะครับผมไปส่งในเว็บของ a s c e n t y นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของเว็บ a s c e n t y ที่เอาไว้ใส่ serial กับใส่ใบเสร็จให้นะฮะใครซื้อการ์ดจอช่วงนี้ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกด้วยแล้วกันนะครับเผลอๆงานนี้ต้องมีซื้อใบเสร็จซื้อ serial code กันบ้างอะครับของเขาดีจริงๆนะฮะมาขายของจบไปนะครับผมเรามาเรื่องเปิดไข่ของเราดีกว่านะครับไข่ของอาทิตย์นี้นะผมชื่อว่า Heartbeat Score นะครับผมอยู่นี้ นี่เลยนะครับไข่สีชมพูชมพูอันนี้นะครับผมถามว่าเอ้ยอาทิตย์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะผมของรางวัลที่น่าสนใจนะครับก็จะมีอันแรกเลยก็คือปีกอูเรียลนะฮะซึ่งเป็นปีกที่บอกเลยว่าอลังมากอะนะครับผมปีกอื่นมันยังไม่อลังเท่านี้ปีกทองนี่แบบมันยังแค่ชั้นเดียวไงนะผมเจอปีกอูเรียลเข้าไปผมสามชั้นสามสีนะครับผม สีขาวสีทองสีแดงนะครับโอ้โหงานดีนะฮะน่าจะเป็นปีกที่น่าจะอลังที่สุดแล้วล่ะมันก็มีปีกสีอื่นเหมือนกันนะแต่อันนี้เหมือนจะอลังที่สุดแล้วนะครับอ่านี่เป็นคอร์สนะครับ ต่อมาครับผมอันที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือนี่ครับผมปลาทองนะผมปากปลาทอง Golden Fish นะครับผมความสามารถในการ All Stack บวกสองแล้วก็ Attack บวกสิบนะครับผมและ M Attack บวกอีกสิบด้วยนะครับผมเหมาะมากกับพวก Genetic นะครับเพราะมันได้หลายอย่างไงนะครับผมทั้ง Attack M Attack แล้วก็ All Status นะครับผมเหมาะมากนะครับอันนี้เลยของดีนะผมเรียกว่ามาฆ่าไอ้ปากก่อนหน้านี้ทิ้งเรียบนะครับผมเจอของแรงกว่าเข้าไปนะครับส่วนของอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือนี่ฮะ World Point Shadow นะครับผมอันนี้เป็นคอร์สเพิ่ม Critical นะครับผมซึ่งมีสองอันนะเป็นคอร์ส World Point Shadow กับตัว Armor Shadow นะครับ Armor Shadow เนี่ยบวกคีห้านะครับผมถ้าตีบวกเจ็ดอีกได้บวกอีกบวกห้าก็กลายเป็นบวกสิบนะฮะอาวุธเนี่ยได้ Attack สิบครับผมถ้าตีบวกเจ็ดจะได้ Crit Damage บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเอา Critical Critical Shadow สองอันนี้นะครับผมใส่พร้อมกันเนี่ยจะได้ Attack ตามจำนวนการตีบวกนะครับนั่นหมายความว่ามันจะเพิ่ม Attack ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม Crit Rate ได้สูงนะครับผมเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับสายคีทั้งหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Rune Knight สายคีนะครับกิโยคีนะครับผม Ranger หมาก็ช่วยได้นะครับเออคือสายคีเหมาะมากครับผมอันเนี้ยน่าจะเป็นคอ Shadow ที่เพิ่ม Critical Rate เยอะที่สุดแล้วเท่าที่รู้มานะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก Seal Card ซึ่งเราไม่ต้องหวังอะไรมากครับผมมันเป็นของ rare มากๆอ่ะนะฮะแล้วก็มีโล่กันทุกธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ที่โอเคเหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ Ship Captain Hat นะครับผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นของสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นระดับกลางๆนะครับผมเพราะหมวกอันนี้มันเพิ่มการโจมตีระยะไกลถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าสูงนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยไม่ต้องตีบวกอะไรเลยครับผมมีสล็อตด้วยนะฮะ Dex บวกหนึ่งตีไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและราคาตอนนี้มันก็ไม่แพงมากครับผมเหมาะมากกับคนที่เริ่มเล่นหรือว่าเป็นแบบเล่นมานิดนึงอยากพัฒนาของจากของอีเดนขึ้นไปเป็นอีกเซตหนึ่งอย่างเงี้ยเอ้ยหมวกนี้ตอบโจทย์นะผมเพราะมันแรงระดับหนึ่งเลยอะนะครับคือพวก end game เขาไปใส่หมวกอื่นอยู่แล้วไงนะครับดังนั้นหมวกนี้มันเป็นของดีราคาถูกครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่มีงบจำกัดแต่อยากได้ damage แรงๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะผมอย่าลืมกดติดตาม YouTube Kamonway ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Kamonway นะครับผมมาซื้อของกันเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจัดสักร้อยใบนะครับผมแต่น่าจะซื้อร้อยใบทีเดียวไม่หมดนะครับผมเอาเป็นชุดๆแล้วกันนะครับขอซ้อมก่อนนะฮะยี่สิบอันนะครับมาแล้วครับผมขั้นเนื้อขั้นตัวนะฮะเออลืมไปต้องใส่คอร์สก่อนนะผมปลุกปลุกจิตวิญญาณในตัวคุณนะครับผมมาแล้วครับผมคอร์สฟุ้งฟิ้งของผมนะฮะคอร์สปลาคอร์สใส่ลุงและน้องช้างนะครับพร้อมด้วยน้องนำโชคนะผมเอามาเรียกโชคลาภครับผมรอบนี้ปีกต้องมาแล้วนะฮะเออลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะผมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะผมยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับมีงาน Commart นะฮะซึ่งใครที่ไปซื้อการ์ดจอในงานน่ะเหมือนได้โชคสามชั้นนะครับอย่างแรกครับผมแน่นอนว่าเป็นโปร Ragnarok นะผมเนี่ย Galax X Ragnarok นะผมก็เอาเอา serial number ไปร่วมสนุกนะครับผมหนึ่งล้าน point นะผมอย่างที่สองนะครับถ้าซื้อการ์ดจอตามโปรโมชั่นของ Galax ในงานนะครับผมในงาน Commart เท่านั้นนะจะได้ gaming gear ไปฟรีๆเลยนะครับคือไม่ต้องลุ้นนะครับผมได้ฟรีนะครับอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti กับรุ่นซูเปอร์นะครับผมจะได้คีย์บอร์ด Mechanical นะครับผมแล้วก็ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับจะได้หูฟังนะครับอันนี้คือของรางวัลชุดที่สองนะผมก็คือไปซื้อในงานคอมมาเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยได้ของกลับบ้านมาเลยนะครับอย่างที่สามนะครับถ้าซื้อการ์ดจอซีรีส์ อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะผมจะสามารถรับเกม Tom Clancy Rainbow Six Siege Gold Edition ได้นะครับผมฟรีนะฮะสำหรับคนที่ซื้อการ์ดจอ Galax รุ่น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับผมก็ ไปกดรับในเว็บของ Galax ได้เลยนะครับนั่นแหละครับ บอกเลยว่าใครซื้อการ์ดจอช่วงนี้นี่รับไปเลยครับผมสามต่อนะฮะมาดูครับผมอุ่นเครื่องนะฮะ ยี่สิบอันแรกนะครับจะมีชื่อสุลต่านขึ้นประกาศในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับผมมาดูกันดีกว่านะ มาหนึ่งสองสามปั๊บ มาไหมครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  มาครับผมเฮ้ยเมื่อกี้มีคอร์สครับผมมีคอร์สได้โอการ์ดอัลบั้มมาหนึ่งเล่มนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นไบโกติ้งนะครับผมฟู้ดบ็อกอันนี้บัตรทวิงนี่เป็นไม้บอสนะครับผมกดปุ๊บบอสออกปั๊บนะครับผมใครได้ไปอย่าไปกดเล่นสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเก็บไว้ตอนเลเวลสูงๆแล้วค่อยเอามาฆ่าหาของนะผมหรือว่ามาเก็บเลเวลตอนสูงๆนะครับผมเวลต่ำๆอย่าไปกดนะเดี๋ยวจะตายเองนะฮะเฮ้ยได้คอสองอันเลยนะครับไปซื้อแว่นสองมาแล้วนะครับปึ๊บคอทั้งสองอันนะฮะ หนึ่งสองสามอึ๊บ เฮ้ยโอ้โหได้ทั้งคู่นะผม Critical Armor Shadow นะครับผมคีบวกห้าเมื่ออัปเกรดบวกเจ็ดจะได้คีเพิ่มอีกห้า ถ้าใส่คู่กับ World Point นะเพิ่ม attack เท่ากับจำนวนรวมของขั้นอัปเกรดหมายความว่าถ้าไอชุดนี้บวกเจ็ดและอาวุธบวกแปดอย่างเงี้ยรวมกันก็บวกสิบห้านะครับผมผมจะได้ attack เพิ่มขึ้นอีกสิบห้าเลยนะถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ถ้าบวกสิบห้าขึ้นไปเนี่ย ถ้าผลรวมมากกว่าสิบห้าขึ้นไปจะได้ crit damage บวกอีกหนึ่งนะครับ โอ้ยงานนี้งานดีนะครับผมอย่างน้อยก็มีอุ่นใจแล้วนะครับสองอันนะฮะไปอีกครับผมเอามาอีกยี่สิบนะฮะมาดูกันซิว่าเราจะได้ปีกอูเรียลไหมนะครับผมโอ้ถ้าได้ปีกอูเรียลไปนี่อลังการงานสร้างดาวล้านดวงเลยนะครับ ไปกดเลย เฮ้ยมีหมวกมีหมวกมีมีโบมีโบมีโบครับผมมีโบมีโบนะครับเอาหมวกก่อนแล้วกันนะฮะหมวกคือหมวกชิปกัปตันเอ้ยโอเค อันนี้แม้มันจะราคาถูกไปนิดนึงแต่มันคือของที่ใช้ได้นะครับใช้ได้ยาวๆด้วยนะครับผมจนกว่าจะเป็นพวกของ end game เลยอะนะครับหมวกนี้บอกเลยว่ามันคือของสำหรับคือเป็นของมาตรฐานนะครับผมกลางๆนะครับเหมาะมากกับคนที่เป็นสายโจมตีระยะไกลเช่น Ranger rune พ่นนะครับเจเนใช้ได้เหมือนกันนะครับถูกถูกมากนะผมถ้าเทียบกับพวกอย่างหมวกแกะหมวกอะไรพวกนั้นนะครับผมอันนี้มันถูกมากแล้วก็ damage เบากว่านิดเดียวนะครับผมคุ้มๆนะฮะ accessory นะครับผม จะได้ไหมเนี่ยกลัวมันจะมีอย่างอื่นใน accessory มา มาแล้วปลาทองนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมแหมมีสปอนเซอร์เข้านี้ดวงมันมานะฮะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ไว้ณที่นี้นะคะ All Status บวกสอง Attack บวกสิบ M Attack บวกสิบนะครับผมบอกเลยว่าเอามาค่ายของก่อนหน้านี้ทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นปากโป่งปากซามูปากดาบนี่ตายเรียบนะครับเจอปลาทองเข้าไปนะฮะมาแล้วครับผมสี่สิบใบอุ่นใจแล้วนะครับคุ้มยังวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ราคานะ ยังไม่ได้ไปเช็คราคานะฮะเออแต่แต่น่าจะคุ้มแล้วแหละได้ปลาทองเนี่ยเห็นปลาทองขายแพงอยู่นะครับไปครับจัดมาอีกสามสิบนะฮะมาเลยปีกอูเลี้ยวต้องมาแล้วล่ะปลาทองยังมานะผมปีกต้องได้นะครับจังหวะนี้มันต้องมานะฮะ กดไปสิครับ มาแล้วมาไหมมาไหมมาไหม headgear headgear ชื่อขึ้นไหมชื่อขึ้นไหม มีการ์ดมีการ์ดมีโอการ์ดอัลบั้มอีกอันหนึ่งนะฮะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย accessory นะครับใช่ไหม ใช่ปลาทองสองอันโอ้ยคุ้ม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 อ่าขอขอบคุณ Galax อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมจัดมาเน้นๆนะฮะมาดูกันสิว่าไอ้หมวกอีกสองอันคืออะไรนะครับแล้วก็การ์ดนะฮะอ่ะเอานี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับผม Ancient Shield of Eon นะฮะเป็นโล่ที่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึกที่สุดหรือเปล่านะผมเพราะมันป้องกันทุกธาตุหมายความว่าป้องกันการโจมตีธรรมดาการโจมตีเวทมนต์ทุกธาตุอ่ะเพราะการโจมตีธรรมดามันนับเป็นไร้ธาตุไงซึ่งเวทมนต์มันนับเป็นธาตุอยู่แล้วนะผมน่าจะโล่ที่ถึกที่สุดแล้วตอนนี้นะครับก็เอาไปใส่กบแดงสำหรับ guild war ก็ได้นะผมหรือว่าใส่พวกฮอนพวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นโล่ที่ถึกที่สุดแล้วล่ะนะครับดีมากนะฮะ ก็ถ้าใครแบบเป็นสายที่ต้องใส่โล่เช่นพวกอ่าพีทพวก คนที่เข้า guild war อะไรเงี้ยที่ต้องสลับโล่อะโล่นี้ใช้ได้นะผมคุ้มๆนะฮะอ๋อมันไม่ใช่ปลาทองผมมันคืออีหัวใจไอเราก็ตกใจเอ๊ะ ดวงดีขนาดได้ปลาทองสองอันเลยเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือใช่มันคือหัวใจนะผมอุตส่าห์หลงดีใจนะครับ มาครับผมสามสิบอันสุดท้ายนะครับมาดูกันสิว่าปีกอูเรียลจะมาไหมนะครับผมดวงขนาดนี้ปีกอูเรียลมันต้องได้แล้วล่ะนะครับผู้ใหญ่ใจดีมาทีไรได้เรื่องทุกทีนะฮะมาดูกันดีกว่านะครับผมสามสิบอันสุดท้ายนะครับ ไป ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  มาไหมมาไหมมาไหม เงียบสนิทนะครับผมปีกไม่มานะครับได้หมวกสามอันนะฮะ มาลองลุ้นกันนะครับปิ้ง เป็น ribbon ริบ rabbit ribbon นะครับผม INT บวกหนึ่งใส่เก๋ๆนะครับผมขว้างทิ้งซะดีไหมเนี่ยไปอันที่สองนะครับปุ๊บอ่าเป็น ship captain อีกอันนึงนะครับผมแล้วกดอีกอันนึงปุ๊บก็เป็น rabbit ribbon อีกอันนึงนะครับผมโอเคก็อย่างน้อยก็ได้ ship captain มานะครับมีปลาทองหนึ่งอันนะฮะอ่ะรอบนี้สรุปนะครับผมก็ critical สองอันนะครับผมหมวกกัปตันสองอันนะครับปลาทองหนึ่งอันนะผมเข้าใจผิดไปอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ตุ๊กตาน้องช้างนะครับผมจำนวนสองอันแล้วก็โล่หนึ่งอันนะครับก็น่าจะคุ้มแหละนะครับผมเพราะร้อยใบมัน สี่พันห้าร้อย นะครับผมปลาทองก็น่าจะเกินแล้วมั้งนะครับมั้งนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมใครใครรู้ราคาก็ช่วยมาบอกด้วยแล้วกันไอ้ปลาทองตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็มี โอ ซี เอ สองอันนะครับผมไหนๆก็มาแล้วก็เปิดเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อได้การ์ดดีๆนะครับซึ่งการ์ดดีใน โอ ซี เอ มันก็มีน้อยเหลือเกินนะฮะ มาสองอันก็เอานะครับผมกดเลยปุ๊บ เอ่อกระหังนะครับผมกระหังกระหังนี่กระหังนะฮะจำได้นะครับผมมาอีกอันนึงนะครับผมกดไปปุ๊บปิกกี้นะครับผมอ่าหลบจากโปลิงมาโดนปิกกี้นะครับน่ารักจริงๆเลยนะฮะอ่ะก็จัดกันครบไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยใบนะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละไม่ไม่น่าจะถึงกับเจ๊งนะใครที่ได้อะไรก็ลองมาคอมเมนต์ดูแล้วกันนะผมว่าเจ็บไข่หรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นเศรษฐีไปแล้วนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ